นี่คือเรื่องราวของกัซ ผู้ที่มีชีวิตผลักดันด้วยความเกลียดชัง การกำเนิดเรื่องราวดาร์กแฟนตาซีที่ดีที่สุดในยุค 90 และนี่คือจุดเริ่มต้นของความบ้าคลั่งทั้งหมด
ดาบควายชายคลั่ง
กัซ ชีวิตที่กำเนิดจากความตาย วันหนึ่งกองทหารรับจ้างเล็กๆกองหนึ่งได้เดินผ่านแดนรกร้างณต้นไม้ใหญ่ที่กิ่งก้านของมันถูกแขวนเอาไว้ด้วยซากศพ ใต้ต้นไม้นั้นปรากฏร่างของเด็กทารกเพิ่งคลอดคนหนึ่ง นอนจมกองเลือดและน้ำหนองของซากศพผู้เป็นแม่ สายตาของทหารรับจ้างทั้งกองมองอย่างสังเวช กับภาพตรงหน้า และเชื่อว่าเด็กทารกตรงหน้าคงไม่รอดชีวิต ทันใดนั้นคนรักของหัวหน้ากองทหารรับจ้าง ที่เสียสติจากการแท้งลูกไป เมื่อ3 วันก่อนหน้า ก็โผล่เข้ากอดเด็กทารกเอาไว้ เพราะคิดว่าเป็นลูกของตน เธอไม่ยอมปล่อยเด็กคนนั้น แม้จะถูกสามีของเธอดุด่า แต่สุดท้ายเสียงร่ำร้องของเด็กทารกก็ทำให้ทุกคนรู้ว่า เขายังไม่ตาย หญิงเสียสติโผกอดเด็กคนนี้ไว้แน่น ส่วนหัวหน้ากองทหารรับจ้างก็ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับคนรักที่เสียสติต่อไป เขาจึงปล่อยให้เธอเลี้ยงเด็กทารกเอาไว้ แม้เหล่าทหารรับจ้างคนอื่นจะบอกว่าการเก็บเด็กในสถานที่แบบนี้มาเลี้ยง มันจะกลายเป็นตัวซวยก็ตาม กระทั่ง3 ปีต่อมา หญิงเสียสติก็ล้มป่วยด้วยโรคระบาด ในขณะที่เธอใกล้ตาย เธอร้องเรียกชื่อของเธอสุดเสียง ชื่อว่า
กัด กัด
กัตได้รับการเลี้ยงดูมาโดยหัวหน้ากองทหารรับจ้าง ผู้ซึ่งเชื่อว่าลูกเลี้ยงของเขาคนนี้ คือตัวซวยที่ทำให้คนรักของเขาต้องจากไปนั่นเอง แต่เขาก็สอนกัตให้หัดต่อสู้ เพื่อที่จะได้เป็นเครื่องมือในการหาเงินและเอาชีวิตรอด นอกจากเวลาฝึกต่อสู้แล้ว กัตไม่เคยรู้สึกถึงความรักจากใครเลย ความสัมพันธ์ของเขากับพ่อคือคนเลี้ยงกับคนที่ถูกเลี้ยง และเขายังถูกมองว่าเป็นตัวซวยสำหรับเหล่าทหารรับจ้างอยู่เสมอ สิ่งเดียวที่ทำให้กัตสงบและมีความสุขก็คือการหัดกวัดแกว่งดาบขนาดใหญ่ เท่ากับตัวของเขาเลย จนเมื่อเขาอายุ 9 ปี กัตได้ร่วมการรบจริงเป็นครั้งแรก ในวันนั้นเอง กัตรู้สึกว่าเขาสามารถทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อพ่อของเขาได้แล้ว แต่ในคืนวันนั้นเองทหารรับจ้างคนหนึ่งก็เข้ามาในกระโจมของกัต และข่มขืนเขา พร้อมบอกว่า พ่อของเขานี่แหละที่ขายเขาด้วยเงิน3 เหรียญ กัตเก็บความแค้นนี้ไว้ และในการรบครั้งต่อมา ทหารรับจ้างที่ข่มขืนกัตก็ถูกทำให้หายไปตลอดกาล ไม่นานนักพ่อของกัตก็ต้องเสียขาไปจากการรบ ทำให้ถูกปลดจากตำแหน่งหัวหน้ากองทหารรับจ้าง กัตกลายเป็นผู้หาเลี้ยงพ่อของเขา แต่ด้วยคำครหาว่าเกาะลูกกินทำให้พ่อของกัตรู้สึกเสียเกียรติ พ่อของกัตจึงถือดาบเข้าทำร้ายกัตทำให้กัตต้องต่อสู้กลับ จนกระทั่ง ฆ่าพ่อของเขา กัตถูกกองทหารรับจ้างไล่ล่า เขาต้องหนีตายอย่างไร้จุดหมายและเริ่มหาเลี้ยงตัวเองด้วยการเป็นทหารรับจ้างที่ไม่มีสังกัด ตั้งแต่อายุ 11 ปี แม้กัตกับพ่อจะไม่ใช่พ่อลูกในแบบอุดมคติ แต่เขาก็กล่าวถึงพ่อของเขาอยู่บ่อยครั้ง มีครั้งหนึ่งกัตถูกจับไปเป็นทาสขังไว้ในคุกที่หนาวเหน็บ กัตนึกถึงคำสอนของพ่อเขา ว่า ถ้าอยากมีชีวิตรอดในสนามรบ จงใช้สมองกับแขนตัวเองหาทางรอด อย่าพึ่งพาคนอื่น มนุษย์ ยอมสกปรกแค่ไหนก็ได้เพื่อความทะเยอทะยานกับชีวิตของตนเอง สนามรบเต็มไปด้วยคนพวกนั้น คนที่ยอมตามคนอื่นแบบไม่คิดอะไร มีแต่จะถูกใช้ประโยชน์จนตายไป
กัสในสายตาของเหยี่ยว เมื่ออายุ 15 ปี กัสกลายเป็นหนึ่งในทหารรับจ้างฝีมือดีของมิดแลนด์ กัส ปฏิเสธทันที แต่เขาก็ถูกบังคับให้ดวลดาบกับกรีฟิธ และเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ จนต้องยอมมาเป็นทหารในสังกัดของกองพันเหยี่ยว ส่งผลให้ความริษยาในตัวของแคสกานักรบหญิงฝีมือดีในกองพันเหยี่ยว การมาของกัสทำให้ความรู้สึกของแคสกาที่คิดว่าตนคือคนสนิทอันดับหนึ่งของกริฟิธต้องสั่นคลอนสำหรับแคสกาไม่ว่าจะมีกำลังรบเหยี่ยวมากแค่ไหน แต่กริฟิธก็ไม่เคยพูดกับใครว่า อยากได้ กองพันเหยี่ยวนี้เองทำให้กัสได้เจอกับสองคนที่มีความหมายสูงสุดในชีวิตของเขา แคสกาผู้หญิงที่เขารักและกริฟิธผู้กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต ไม่ว่าจะด้านงดงามสดใสหรือมืดมนดำอนันตกาล แม้ตอนแรกกัสทำตัวแปลกแยกจากเหยี่ยวคนอื่นๆ แต่ไม่นานนักด้วยฝีมือดาบและความบ้าบิ่น กัสได้รับความยอมรับจากเหยี่ยวจนกลายเป็นหัวหน้าหน่วยจู่โจมกองพันเหยี่ยวฉายา นักดาบร้อยศพ กองทัพเหยี่ยวเริ่มกลายเป็นบ้านที่เขาตามหามานาน แต่สำหรับแคสก้านั้น กัสเป็นแค่ไอหมาบ้าที่กริฟิธใจดีกับมันจนเกินไป แคสก้ามองว่ากัสจะกลายเป็นตัวถ่วงความเจริญของกริฟิธที่กำลังก้าวหน้า หลังการสร้างผลงานหลายครั้งกองพันเหยี่ยวกริฟิธก็ได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์แห่งมิดแลนด์ให้กลายเป็นขุนนางในตำแหน่งไวเขา พฤติกรรมของกัสก็ไม่ได้ผิดไปจากสิ่งที่แคสก้าคิด ในการรบครั้งหนึ่งกัสบุ่มบามเข้าไปช่วยพรรคพวกที่กำลังสู้รบกับนักรบที่มีชื่อเสียงเกรงขาม และร่ำลือกันว่ามีชีวิตมากกว่า100 ปีในการเผชิญหน้าครั้งนี้ กัสรู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างถึงก้นบึ้งของหัวใจเป็นครั้งแรก เมื่อเห็นว่าศัตรูตรงหน้าสามารถกลายร่างเป็นปีศาจได้ก่อนที่กัซจะถูกปีศาจฆ่าตายกริฟิธรีบบุกเข้ามาร่วมกับกัซต่อสู้กับปีศาจกัซบาดเจ็บปางตายและกริฟิธถูกทำร้ายจนสลบ แต่ก่อนที่เจ้าปีศาจจะเผด็จศึกมันก็เหลือบไปเห็นเครื่องรางรูปร่างประหลาดที่กริฟิธซื้อมาจากแม่เฒ่าหมอดูยิปซี ที่บอกกริฟิธว่า
ใครที่ครอบครองสิ่งนี้ มีชะตาได้รูปไว้ไม่กับมือโดยอะไรกับเลือดเนื้อของตัวเอง
เมื่อเจ้าปีศาจเห็นเครื่องรางชิ้นนี้ มันมองมาที่กัสแล้วพูดก่อนจะจากไปว่า
ข้าผมไม่ได้บอกว่าหากเจ้าคือคนแพ้ของชายคนนี้ จงจำไว้ ยามที่ความพยายามของชายคนนี้พ้นทลาย เจ้าจะต้องพบกับความตายโดยไม่มีทางหลีกพ้น
นักฆ่าในมุมมืดผู้ผลักดันเหยี่ยวให้โบยบิน สำหรับกัตนั้นเขาแตกต่างจากเหยี่ยวคนอื่นที่เอาแต่เทิดทูนกีฟิต แต่สำหรับกัตกีฟิตคือเพื่อนและกีฟิตก็แสดงออกว่าไว้ใจกัตที่สุด กีฟิตมีความฝันที่อยากจะครอบครองประเทศ และเขาไม่เคยคิดจะยอมให้ใครมาขัดขวางความฝันนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู ก่อนหน้าที่จะเจอกัตกีฟิตยอมแลกร่างกายของตนกับเงินสนับสนุนของขุนนาง ที่กีฟิตเอามาหล่อเลี้ยงกองทัพเหยี่ยว แม้ปากเขาจะบอกว่าไม่เป็นไรแต่จิตใจเขากลับโกรธเกรี้ยว แต่เมื่อเจอกัตกีฟิตพร้อมจะละทิ้งความฝันและพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตช่วยโดยไม่ต้องมีเหตุผล เมื่อกีฟิตกลายเป็นอัศวิน เขามองเห็นช่องทางลัดที่จะไต่เต้าเพื่อครอบครองประเทศ นั่นก็คือองค์หญิงลูกสาวเพียงคนเดียวของจักรพรรดิแห่งมิดแลนด์ การที่คนชั้นล่างผู้นำกองทัพเด็กเหลือขออย่างกีฟิต กำลังกลายเป็นบุคคลสำคัญของประเทศและองค์หญิงก็ดูจะพึงพอใจต่อกีฟิต ทำให้กีฟิตสร้างศัตรูทางการเมืองขึ้นมามากมาย กีฟิตกลายเป็นเป้าหมายการลอบสังหาร แต่ในเวลานั้น มีเหยี่ยวเพียงคนเดียวที่กีฟิตไว้วางใจ ให้ล่วงรู้แผนการโต้กลับทุกอย่างของกีฟิต รวมถึงคอยทำงานลอบสังหาร เพื่อถางทางให้แก่กีฟิต เหยี่ยวคนนั้นก็คือกัส ทว่าวันที่กัสพลั้งมือฆ่าเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเป็นบุตรชายของเหยื่อลอบสังหารของเขา กัสได้ยินกีฟิตพูดกับองค์หญิงว่า
ความฝันที่ไม่ใช่ทำเพื่อผู้อื่นแต่ทำเพื่อตัวเองความฝันที่มีหลากหลายรูปแบบมีความฝันที่กินความหวังคนอื่นหลายพันหลายหมื่นเหมือนพายุ ซึ่งไม่เกี่ยวกับฐานะตำแหน่งหรือ ชาติกำเนิดมนุษย์ลุ่มหลงความฝันใช้ความฝันเป็นเครื่องค้ำจุน ทรมานเพราะความฝันมีชีวิตด้วยความฝัน ถูกความฝันทอดทิ้งแต่ก็ยังหลงไหลในความฝัน การมีชีวิตอยู่ไปวันๆตั้งแต่เกิดวิถีชีวิตแบบนั้น ข้าทนไม่ได้ กองพันเหยี่ยวคือลูกน้องชั้นยอดเคยก้าวข้ามความตายมาด้วยกันหลายครั้ง เป็นพรรคพวกสำคัญที่ยอมพลีร่างเพื่อความฝันของข้า แต่ว่า เพื่อนสำหรับข้าไม่ใช่อย่างนั้น เพื่อนต้องมีติดกับความฝันของคนอื่นเด็ดขาด เพื่อนคือผู้เท่าเทียมกัน
ประโยคนี้ของกรีฟิธทำให้กัตถึงกับตะลึง กัตไม่เคยมีความฝัน กัตมีชีวิตเพื่อกรีฟิธเขาเสี่ยงตายเพื่อกรีฟิธเขาทำงานสกปรกก็เพื่อกรีฟิธ นั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่เพื่อนของกรีฟิธ เพราะเขาไม่มีความฝัน เขาจึงไม่เคยเป็นผู้เท่าเทียม ถ้ากองทัพเหยี่ยวคือลูกน้องของกรีฟิธ กัตที่มองกองทัพเหยี่ยวเป็นเหมือนกองไฟกองใหญ่ เอาไว้ใช้อบอุ่นร่างกายก็คงมีสถานะไม่ต่างจากเหยี่ยวคนอื่น เป็นได้แค่ลูกน้องของกรีฟิธเพียงเท่านั้น หรือเพราะเขาไม่มีความฝันเขาจึงไม่เท่าเทียม คำถามเหล่านี้ค้างคาในจิตใจของกัตอยู่ตลอด ไม่นานนักกองทัพเหยี่ยวสามารถปราบกองทัพใหญ่ของอาณาจักรทิวดอร์ลงได้ ทำให้สงคราม100 ปียุติลง ความไว้วางใจของกษัตริย์มิดแลนด์และความนิยมของประชาชนที่มีต่อกรีฟิธ ทำให้บรรดาชนชั้นสูงของมิดแลนด์เริ่มมองว่ากรีฟิธจะกลายเป็นภัย กรีฟิธโต้กลับด้วยการจัดการศัตรูทางการเมืองที่เหลือจนสิ้น จนเหลือเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นคือ การอภิเษกกับองค์หญิงเพื่อให้เขามีสิทธิ์ในการสืบทอดบัลลังก์ของมิดแลนด์ เมื่อเป็นเช่นนี้กัตคิดว่าเขามาส่งกรีฟิธถึงที่สุดแล้ว กัตไม่สนใจยศถาบรรดาศักดิ์ เขาต้องการมองหาความฝัน สิ่งที่ทำให้เขาเท่าเทียมกับกรีฟิธ เขาเลือกที่จะถอนตัวออกจากกองพันเหยี่ยว แล้วเดินทางออกจากเหยี่ยวทุกคนที่เปรียบดั่งครอบครัวของเขา เพื่อตามหาความฝันที่ตัวของเขาเองยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เหยี่ยวปีกหัก กรีฟริสเติบโตมาจากสลัมตั้งแต่เด็กเขาชอบที่จะเอาชนะผู้อื่น จนวันหนึ่งเขาเห็นปราสาทที่อยู่สูงกว่าที่เขาใช้ชีวิตอยู่มาก เขามองว่าความสูงนั้นงดงามไร้ที่ติ การครอบครองมันจะได้เป็นชัยชนะที่แท้จริงในชีวิตของเขา นี่เองก็คือความฝันของกรีฟริสและจุดเริ่มต้นในการสร้างกองพันเหยี่ยวของเขา แต่เมื่อกองพันเหยี่ยวของเขา สามารถส่งเขาไปถึงบันไดขั้นสุดท้าย เหยี่ยวที่เขาไว้ใจที่สุดกลับหันหลังให้เขาไปสำหรับกรีฟริส การไล่ตามความฝันที่ทำให้เขาเริ่มบ้าคลั่งจนรู้สึกไม่เข้าใจตัวเอง มีเพียงความบ้าคลั่งกว่าของกัส ที่เหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ดึงสติเหนี่ยวรั้งชีวิตเพียงอย่างเดียวของกรีฟิสต่อให้ความฝันของกรีฟิสเป็นปราสาทแต่สำหรับกรีฟิส กัสสำคัญต่อเขายิ่งกว่านั้นไม่มีกัส กรีฟิสพลีพรามลักลอบเข้าไปหาองค์หญิงชาลอต เขาสามารถทำให้องค์หญิงกลายเป็นสมบัติของเขาได้ แต่เพียงชั่วข้ามคืนเขาก็ถูกจับ การกระทำของกรีฟิธสร้างความผิดหวังให้กษัตริย์แห่งมิดแลนด์ที่ทั้งรู้สึกว่าถูกหักหลัง และอิจฉากรีฟิธ กรีฟิธถูกลงโทษ จองจำในคุกใต้ดิน กองพันเหยี่ยวถูกเปลี่ยนสถานะจากวีรบุรุษกลายเป็นกบฏ เมื่อไม่มีกัสปีกของเหยี่ยวที่กำลังบินสูงก็หักลง และทำให้เหยี่ยวร่วงลงมาในทันที1 ปีที่ไม่มีกรีฟิธแคสกากลายมาเป็นผู้นำของกองพันเหยี่ยว ส่วนกัสก็เอาแต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าได้หันหลังทิ้งสิ่งที่ล้ำค่ามากมาอีกแล้วใช่ไหม กัสเก็บตัวอยู่บนเขาอยู่เป็นปี โดยไม่ได้คำตอบอะไรเลย เมื่อเขากลับลงมาและทราบข่าวของกองพันเหยี่ยว กัสรีบกลับมาหากองพันเหยี่ยวที่เป็นดั่งครอบครัวของเขา และการกลับมาในครั้งนี้ทำให้กัสกับแคสกามีสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกัน ความรักระหว่างหญิงที่สำนึกว่าตนเองไม่คู่ควรกับกรีฟิธกับชายผู้พยายามพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับกรีฟิธการกลับมาของกัสทำให้กองพันเหยี่ยวเริ่มมีความหวัง ตลอด1 ปีที่ผ่านมากองพันเหยี่ยวสืบหาข้อมูลของกรีฟิธอยู่จนรู้ว่าเขาถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินของกรุงวินดัมเมืองหลวงของมิดแลนด์ พวกเขาไม่รอช้ารีบลักลอบเข้าไป ช่วยเหลือกรีฟิธทว่าระยะเวลา1 ปีกรีฟิธกลับถูกทรมานแสนสาหัส เส้นเอ็นที่มือและเท้าโดนตัดทิ้ง ลิ้นถูกตัด ผิวหน้าและผิวหนังถูกถลก ร่างกายผอมแห้งเหลือแต่กระดูกไม่เหลือสภาพชายผู้สง่างามที่กำลังไล่ล่าตามความฝันอีกต่อไป ทั้งคณะช่วยเหลือมีเพียงกัสที่ได้มาเห็นสภาพของกรีฟิธอย่างเต็มตา กัสพยายามปกปิดทุกคนว่ากรีฟิธยังเหมือนเดิม เขาใส่เกราะให้กรีฟิธที่ณเวลานี้ แค่ยันตัวลุกขึ้นยังทำไม่ได้เลย ไม่นานนักกษัตริย์แห่งมิดแลนด์ได้สั่งให้แม่ทัพผู้หนึ่งออกติดตามคณะช่วยเหลือ เมื่อได้ปะทะกันแม่ทัพคนดังกล่าวก็เผยตัวเองว่าสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจได้กรีฟิธถูกจับได้ เกราะที่ปิดบังสภาพสุดแสนอนาถาของเขา ถูกเจ้าปีศาจถอดออกเผยให้เห็นสภาพร่างกายที่สิ้นหวังต่อหน้ากองพันเหยี่ยวกรีฟิธไม่เหลือเกียรติและศักดิ์ศรีที่จะเป็นที่พึ่งแก่ใครได้อีกแล้ว เขาได้แต่มองเอาใจช่วยกัสที่ต่อสู้ถวายชีวิตกับปีศาจตรงหน้าอย่างไม่ย่อท้อพร้อมกัดฟันด้วยความคับแค้น แต่เมื่อถึงบทสรุปของการต่อสู้ ร่างกายของปีศาจที่ดูแข็งแกร่งยิ่งน่าสะพรึงกลัว เพราะว่าเมื่อพ่ายแพ้กลับเหลือเพียงซากของชายแก่ชราผอมแห้ง กรีฟริดมองด้วยสายตาตกตะลึงและปนตื่นเต้น
ความทะเยอทะยานของเหยี่ยวสีขาว อันเป็นปฐมบทแห่งความเกลียดชังของหมาป่าสีดำ กรีฟิตกลายเป็นภาระของทุกคน แคทก้าขอถอนตัวออกจากกองพันเหยี่ยวเพื่อดูแลกรีฟิต กัตกำลังถูกยกเป็นหัวหน้ากองพันเหยี่ยว ทุกสิ่งทุกอย่างประดังประเดสู่กรีฟิต เพียงปีเดียวเปลี่ยนตัวเขาที่กำลังจะก้าวขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย ให้ตกลงมาสู่จุดที่ต่ำที่สุด ของเหวลึกที่สุด กรีฟิตคลุ้มคลั่งจนหนีออกมาจากกองพันเหยี่ยว และคิดจะฆ่าตัวตาย จิตสำนึกของกรีฟิตยังอยากกลับไปไขว่คว้าเป้าหมาย แต่ในอีกมุมหนึ่งกรีฟิตก็ฝันเห็นชีวิตที่อยู่กับแคทก้าอย่างมีความสุข เผยให้เห็นว่าสำหรับกรีฟิต กัตเปรียบเสมือน ลูกของเขา ขณะที่กรีฟิตกำลังจะปลงตก เครื่องรางแปลกประหลาดที่หายไปจากเขาในวันที่เขาถูกจับ กลับลอยตามน้ำกลับคืนมาสู่เขา และด้วยเลือดของกรีฟิต เครื่องรางนั้นเปลี่ยนสภาพ เกิดเป็นสุริยคราส ปีศาจปรากฏกายออกมาให้เห็น อย่างมืดฟ้ามัวดิน กองพันเหยี่ยวที่ตามมาตกตะลึงกับภาพตรงหน้า เครื่องรางที่กรีฟิตเก็บติดตัวมาหลายปีนั้น ในความเป็นจริงแล้วก็คือ เบฮิลิส สิ่งที่สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจ มากไปกว่านั้นเบฮิลิสที่กรีฟิตนั้น มีสีแดงฉาน บ่งบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนให้เขากลายเป็นปีศาจที่เหนือกว่าปีศาจทั้งมวลได้เลยทีเดียว การที่กรีฟิตมีเบฮิลิสติดตัวไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เขามีชะตากรรมเป็นผู้ถูกเลือก เพียงแต่ว่า หากกรีฟิตยอมรับการเลือกนั้น กองพันเหยี่ยวที่เขารักที่สุดก็จะกลายเป็นเหยื่อสังเวย เพื่อให้เขาได้กลายเป็นจอมมารกรีฟิต กรีฟิตที่คิดย้อนไปว่าเพื่อไล่ตามความฝัน เขาเหมือนกำลังเดินบนกองซากศพของมิตรและศัตรู แต่ซากศพก็ไม่มากพอที่จะให้เขาเหยียบไปจนถึงฝัน เหลือซากศพอีกเพียงน้อยนิด ที่กรีฟิตจะใช้เหยียบ กองทัพเหยี่ยวแต่ละคนก็เป็นเพียงขนปีกของเหยี่ยวที่โบยบินมาตลอดด้วยกัน ณ เวลานี้กรีฟิตอยากได้ขนปีกมาช่วยให้เขาบินอีกครั้ง กรีฟิตมองมาที่กัตที่ตะเกียกตะกายขึ้นมาช่วยเหลือเขาจากเหล่าปีศาจ กัตเป็นคนเดียวที่จะสามารถทำให้กรีฟิตลืมความฝันได้ แต่ตอนนี้คงไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
ถวาย เมื่อกริฟฟิธพูดคำนี้ในใจ ด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยปลงตกแล้วว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความฝันของเขา แล้วพญามารตนใหม่ก็จุติขึ้น พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของกองพันเหยี่ยวที่กำลังถูกฉีกคลึงโดยเหล่าปีศาจ กัสยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนกับเหยี่ยวทุกคนที่จู่ๆก็มีตราประทับประหลาดเกิดขึ้นบนตัวของพวกเขา แล้วปีศาจที่เคยจ้องมองอย่างนิ่งเงียบก็เริ่มรุมเร้าฉีกกินทุกคนในกองพันเหยี่ยว ไม่ว่าจะต่อสู้อย่างไร ภาพที่กัสเห็นตรงหน้าก็เป็นเพื่อนพ้องพี่น้องที่ค่อยๆตายลงไปทีละคน กัสต่อสู้กับปีศาจอย่างบ้าคลั่ง แขนข้างซ้ายของเขาตอนนี้อยู่ในปากของปีศาจตนหนึ่ง กัสมองเห็นปีศาจตนหนึ่งที่มีรูปร่างเป็นเหยี่ยวสีดำลอยลงมาตรงหน้า ปีศาจตนนั้นเป็นกรีฟิธที่ผ่านพิธีกรรมมาจุติถือกำเนิดใหม่ ชื่อเฟรมโต ปีกคือความมืด ความสับสน ความเศร้าเดือดดาลผิดหวังไม่เข้าใจรักเกลียดประดังเข้ามาที่กัสเพื่อเข้ามาช่วยแคสกากัสยอมตัดแขนข้างซ้ายของตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นผล เขาถูกปีศาจจับกดกับพื้น ภาพสุดท้ายที่ตาขวาของเขาเห็น ที่ตาขวาของเขาจะไม่ได้เห็นไปตลอดกาลก็คือภาพของผู้หญิงที่เขารักกำลังถูกเพื่อนรักทรยศข่มขืนต่อหน้า
กัตตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเขากับแคทก้ารอดชีวิตมาได้ทว่าก็พบว่าพวกเขาได้ถูกประทับตาเป็นเครื่องสังเวยทุกๆคืน โลกของคนที่มีตาประทับจะคาบเกี่ยวระหว่างพรมแดนระหว่างโลกแห่งคนเป็นกับโลกของคนตาย เมื่อตาประทับหลั่งเลือด คนตายจะมารวมตัวกันที่เครื่องสังเวย เพราะอยากสิงสู่หรือกัดกินเลือดเนื้อของเหยื่อสังเวย ชะตากรรมของผู้มีตราประทับคือชีวิตที่ค่ำคืนไม่ได้เงียบสงบอีกต่อไป แต่สำหรับกัตมันก็คือสงครามไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับเขาผู้ที่ยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายคือผู้ชนะ หายนะยังไม่จบสิ้น แคทก้าสูญเสียความทรงจำจากโศกนาฏกรรมที่เจอ แต่ร่างกายของแคสก้าก็ได้สร้างสิ่งมีชีวิตใหม่เกิดขึ้น สิ่งนั้นเป็นลูกของกัตเพียงแต่ว่าเด็กที่อายุครรภ์น้อยไม่เป็นรูปเป็นร่างกลับโดนปีศาจสิงสู่ เนื่องจากถูกข่มขืนโดยปีศาจลูกของกัตกลายเป็นเด็กต้องสาปตั้งแต่เกิด เพื่อปกป้องแคทก้า กัตเลือกจะออกเดินทางไล่ล่ากรีฟิธเขาได้รับความช่วยเหลือจากนายช่างตีดาบผู้ใฝ่ฝันจะตีดาบที่ฆ่ามังกรได้ แต่ขนาดของดาบนั้นก็ใหญ่เสียจนไม่มีใครยกขึ้น ยกเว้นกัตที่ใช้อย่างคล่องแคล่ว มือซ้ายถูกทดแทนด้วยแขนเทียมที่สามารถยิงกระสุนระเบิด หรือเปลี่ยนเป็นหน้าไม้ได้ ร่างกายของกัตห่อหุ้มด้วยเกราะสีดำออกไล่ล่าปีศาจเพื่อตามหาเฟรมโต หรือกรีฟิธอดีตเพื่อนรักของเขา ด้วยความแค้นจนกลายเป็นความเศร้า ความบ้าคลั่งและความเหี้ยมโหดที่ดูไม่มีวันจบลง กัตใช้ชีวิตอยู่กับนรกทุกๆค่ำคืนเป็นเวลา2 ปี เมื่อเขากลับมาหาแคทก้าก็พบว่าเธอหายไป กัซออกเดินทางตามหาแคสกาทำให้การต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวของเขาค่อยๆถูกเติมเต็มด้วยมิตรภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พัก เอลไร้เดียงสาที่สนใจในตัวกัซและร่วมเดินทางกับเขามาตั้งแต่แรก และซีเก้ แม่มดซึ่งแนะนำกัซให้รู้จักโลกเวทมนต์ ผู้ที่ช่วยนำความทรงจำ คืนมาให้กับแคสกา และเป็นผู้ทำให้กัซได้สวมใส่เกราะนักรบคลั่งอย่าง Berserk Armor ความคลั่งแค้นเกลียดชังของกัซเผยตัวตนอีกด้านของเขาออกมาในรูปแบบ ปีศาจสุนัขสีดำตัวใหญ่ ที่พร้อมจะเข้าขย่ำทุกคน ไม่เว้นแม้แต่คนที่เขารัก ด้วยนิสัยของกัซเมื่อต้องต่อสู้ เขาจะสู้อย่างลืมตายไม่สนว่าร่างกายของตนจะเป็นอย่างไร ยิ่งกับคู่ต่อสู้ที่เป็นปีศาจ ร่างกายของกัซยิ่งบอบช้ำฝังลึก ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาไม่สามารถตามล่ากรีฟิตได้จนถึงที่สุด การที่กัซได้เจอกับเกราะนักรบคลั่ง วัตถุอาคมที่ทำให้กัซกลายเป็นเทพอสูรด้วยการกระตุ้นให้ผู้สวมใส่สูญเสียความเจ็บปวด แลกกับขีดจำกัดของร่างกายที่จะถูกรีดเร้นจนถึงหยดสุดท้ายของชีวิตเกราะจะมีฟันเหล็กออกมาเสียบตามร่างกาย ดามอวัยวะที่แตกหัก เกราะจะกลืนกินวิญญาณของผู้สวมใส่ ผลักดันให้ต้องใช้ร่างกายต่อสู้จนกว่าจะขาดใจตาย ในขณะที่กริฟฟิธจุติใหม่อีกครั้งเป็นเหยี่ยวสีขาวผู้นำกองทัพเหยี่ยวใหม่ สามารถรวบรวมโลกให้เป็นหนึ่ง สร้าง ฟาวโคเนีย นครแห่งเหยี่ยวขึ้นแทนเมืองหลวงวินดับ กริฟฟิธ กลายเป็นพระเจ้าของโลกใหม่ แต่ดูเหมือนว่ากริฟฟิธยังมีความฝันที่ต้องตามหาเหลืออยู่ และนั่นอาจหมายถึงการถวายครั้งใหญ่อีกครั้งขณะที่กริฟฟิธกลายเป็นตัวเอกในตำนานของโลกใหม่ ในมุมมืดของตำนานกัตที่กำลังสิ้นหวังเพื่อจะต่อกรกับกริฟฟิธยอมรับชะตากรรมของการเป็นเจ้าของเกราะนักรบคลั่ง ที่เปลี่ยนรูปกายของเขาให้เป็นหมาบ้า เกราะดำ ตามจิตแห่งความเกลียดชังของเขาความเกลียดคือสิ่งที่ผลักดันกัตให้เดินทางต่อไปตัวตนใหม่ของกัตถูกผลักดันด้วยความเกลียดชังมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อกริฟฟิธผู้ที่ซึ่งเขาทั้งรักและบูชาเหมือนที่นักปรัชญาเยอรมันอย่างนิเชอร์เคยเสนอว่าไม่ได้มีเพียงแต่ความรักที่ผลักดันมนุษย์ให้สร้างตัวตน ความเกลียดชังก็ผลักดันตัวตนของมนุษย์ได้รุนแรงไม่แพ้กัน